เอฟ ซี ทางผู้ใหญ่ใจดี
อืมเอาห่างกันสองสามมื้อได้เนาะ
โดยกินฮอดแล้วมาหาวเด้
แน่ ว่าคือได้กินฮอดแม่นแท้บ่นี่
กินฮอดแห้งเด้
อ้ากินฮอดแฮงเด้บ่ซั่นเว้าตัวบ่จักลอกอันนี้เนาะ
โดย ยังบ่แล้วเฮาไปซอย
ลำนาบ่
โดย
ลำนายังบ่ทันได้แล้วเลยยังว่านก้าอยู่
ก็อยากไปซอย
<laughs> ลำเป็นอยู่บ่
เฮามีก็เป็นคือกัน
เออ
เมื่อยคือกันบ่ได้เมื่อยส่ำใดเฮ็ดบ่เฮ็ดเรือนตัวเองเด้
อื
เฮ็ดเรือนไผก็คือกัน
ม
รับจ้างเขาก็คือกันเฮ็ดแบบนี้คือกันเด้คือเรือนตัวเอง
เฮาเฮ็ดรับจ้างคนอื่นเฮาก็เฮ็ดคือเฮ็ดของของอันน่ะเฮือนชานเฮานี่แหละเนาะ
โดย
โอ้ เดินทางมาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้องเนาะ อ่าอยู่ที่ดินแปลงใหม่หรือว่าเขตของทางน้องไม้ และกะน้องทายเนาะหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี ก็ รอติดตามและก็รับชมอยู่ในตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะพอบ่เชียงก็เมื่อบ้าน อ่าสามมื้อเนาะเมื่อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอ่าเก็บอยู่พุ่นน้ำแน่เนาะแล้วก็ อ่าวิ่งงานนำครอบครัวน้ำแน่เนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็เดินทางขึ้นมาบัดนี้พี่น้องเนาะติดตามเบิ่งนำกันยาวๆอาจจะได้อยู่ยาววันที่ ห้าที่หกพุ่นละจังจะเดินทางกลับบัดนี้พี่น้องเนาะติดตามเบิ่งเคสของทางน้องไม้และก็ทางน้องทายเฮานี่แหละพี่น้องเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเด้อพี่น้องเนาะ พบเจอกันอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะมาฮอดจอดถึงเป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่งเนาะเพราะว่าช่วง อ่าเที่ยงหรือบ่ายโมงบ่เชียงเข้าไปหาทางสาวลำเพ็ญแม่เลี้ยงเดี่ยวอ่าไปมอบข้าวสารอาหารแห้งให้เราเนาะพี่น้องเนาะหลังจากนั้นก็เดินทางขึ้นมาพี่แหละพี่พี่น้องเนาะฝนตกกะหากะยุดหากะเซาอันนี้ก็เนาะเปียกเปียป้าพี่น้องเนาะ เออเอาก็จะได้อยู่ยาวๆรอบนี้ก็เนาะพอดีทางบ่เชียงก็มีถุงยังชีพก็ยังท่านบ่ทันได้แจกจ่ายให้พี่ให้น้องเบิดเนาะถุงยังชีพก็อ่าเป็นครอบครัวของทางเอื้อยใจดีเนาะครอบครัวสีเชียงใหม่ อ่ายังติดรถมาอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็จะได้แจกจ่ายอ่าให้เบิดเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้ก็นี่แหละพี่น้องมาเบิ่งเคสของทางน้องไม้น้องทายเนาะเพราะว่า อ่าเมื่อวานนี้ทางบ่เชียงได้ติดต่อหาทางบ่าวบุญเนาะหรือว่าทางทีมงานบ่าวบุญสารวัตร อ่าให้ให้ทางบ่าวบุญเนี่ยโทรสั่งเสาแล้วพี่น้องเนาะจำนวนเก้าต้น เนาะยาวสี่เมตรน้อยๆนี่แหละพี่น้องเนาะแต่ว่าก็อยาก อ่าเพิ่มเลเวลขึ้นแน่จักหน่อยคือว่าเสาที่ผ่านมานี่เฮาเห็นนี่ อ่าเสาก็บ่ค่อย เนื้อบ่ค่อยแข็งปานใดนะพี่น้องเนาะเป็นเนื้อไม้แบบเนื้อไม้แตกๆเนาะก็เลยบ่เชียงอยากได้เนื้อไม้แบบแนวดีๆเนี่ยจักหน่อยเนาะ อ่าก็ได้บอกอ่าทางทีมงานพูดคุยนำกันแล้วเนาะทางบ่บุญก็ได้สร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ อ่ะแล้วก็แจ้งยอดสมทบเนาะตอนนี้ยอดสมทบซื้อไม้เป็นไม้คือไม้คางเป็นไม้ อา สิบแปด เป็นไม้แปดเป็นไม้ต่างๆเนาะถือว่ายังขาดลายพี่น้องไอ้เคสน้องไม้ เนาะแต่ว่าเฮาอยากได้ไม้อะไรในตอนนี้เนาะสำหรับทางงบในตอนนี้นี่อ่าน้ำหมูเสียงนี่งบจะซื้อไม้นี่มีอยู่ แปดล้านกีบเนาะแปดล้านกีบพี่น้องเนาะงบของทางอ่าเอื้อยใจดีเนาะทางอ่าเอื้อยเจนพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นก็ได้ฝากมาให้ทางหมูเสียงแล้วพี่น้องเนาะก็เก็บไว้รวบอ่ารวบรวมจนฮอดครบจำนวนที่เฮาจะสร้างไม้ ประมาณยี่สิบปลายล้านน้อยๆเนี่ยพี่น้องครบจำนวนแล้วเฮาจึงสร้างไม้มาบัดนี้เนาะ อ่าแล้วก็มาเบิ่งทางเสาน้ำแน่เนาะสร้างเสาไว้ สาม สี่ ห้ามื้อแล้วพี่น้องจะว่าแล้วแล้วบ่เจ้าเนาะถ้าว่าแล้วกับมื้ออื่นเฮา พร้อมมามอบแล้วก็เอาลงมีนะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันเนาะ อ่าเสาอันนี้ก็ อ่ะไปเนาะพี่น้องพุ่นละไปเบิ่งน้ำกันเนาะโอ้ยเป็นจังไดเด้เนาะ อ่าช่วงนี้ก็ อันนี้เลยพี่น้องเนาะเบิ่งก่อนเอามาเงาะไปให้ทางน้องๆเพิ่นก่อน อ่าช่วงนี้มาเงาะอาละวาดนักเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่มาเงาะแต่บ่เสียงกันเนาะ อ่าเฮือนน้องน้ำนี่เป็นไฟเนาะไฟฟ้านี่ยังบ่ทันมา อืม ห่างกันสองสามมื้อเนาะ วันนี้มาต่อกันอีกเนาะฟ้าฝนตกมานี่หญ้าก็ หกอีกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้เนาะ อ่ากกกล้วยนี่ นี่ใดพี่น้องเอ้ยเนาะให้พี่น้องตัดสินเบิ่งน้ำกันพี่น้องเนาะกกกล้วยนี่มันเป็นกกกล้วย อ่าหม่องตันทางทางเข้าเข้า เนาะ แต่ว่าก็คือว่าเอาได้พี่น้องเนาะถ้าว่ามีรถกินหยังแก่เขาก็บิดอยู่เนาะเขาก็ขนห้างไม้ตัวนี้ออกไป กกกล้วยก็เอาไว้ก่อนเนาะเอาไว้กินหมากกินหยังถ้าว่าเวลาจำเป็นนี่เราก็ ว่า ล่มแล้วพี่น้องเนาะ อ่ามีแต่ว่าให้เราตัดไม้ตัดหยังตัวนี้ได้ออกเคลียร์ๆไปจักหน่อยเนาะ อ๋อ อ่าหลังจากปรับแล้วเนาะ อ่าผู้เพื่อนก็สิอยู่โซนพุ่นแล้วพี่น้องเนาะ ดันมาพี่แล้วเนาะ อันนี้ก็ขุดเรียบร้อยแล้วนี่เนาะ โอ้เอาเนาะ โอ้กกหยังนี่กกหมากน้ำไยบ่นี่
โดย
โอ้ยเนาะ
ยังไงเขาเอง
อื
ตัวนั้น
ม
เบาจันซื้อให้
เออกกหมากใหญ่เนาะกกหมากม่วงเนาะพอได้อยู่ได้กินน้ำบ่เชียงก็บ่ได้ซื้อมาซ้ำเดี๋ยวเบิ่งรอบหน้าก่อน โอ้เอา สบายดีพี่น้องเด้อ
สวัสดีทาง เอฟ ทำผู้ใหญ่ใจดี
อืมเอาห่างกันสองสามมื้อได้เนาะ
โดยกินฮอดแล้วมาเอาเด้
แน่ ว่าคือได้กินฮอดแม่นแท้บ่นี่
กินฮอดแห้งเด้
อ้ากินฮอดแห้งเด้บ่ซั่นเว้าตัวบ่จักลอกอันนี้เนาะ
โดย หาหน่อไม้ให้พวกเรา
ฮะ
หาหน่อไม้
ไปหาหน่อไม้
โดยเมื่อแต่ ไปเอาฟืนไปเสียหญ้า
เออ
แต่เมื่อวานไปเสียหญ้าให้
เมื่อวานนี้ไปเสียหญ้าให้
โดย
เออเอาบ่เสียงนี่ไม้ก่อน เออมื้อนี้เลยไปอยู่บ่
มื้อนี้ก็ไปไปเสียหญ้าไปเสียหญ้าเมื่อแต่ไปเสียหญ้าไป
บ้าเสียหญ้าซุมื้อแท้บ่เมื่อยบ่
บ่เมื่อยคือกันเด้
ฮะ
บ่เมื่อย
บ่เมื่อย อ
โดยื
ม
บ่ได้เฮ็ดบ่มีคนเฮ็ดเด้เสียหายเสียหญ้าซอยพ่อแม่
เออเนาะบ่ติเด้เนาะ
โดย
ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่แล้วเนาะ
เมื่อแต่เสียหญ้าเมื่อแต่เสียหญ้าไปเอาพื้นอีก
ไปเอาพื้นอีก
โดยไปซ่อนปลาแต่บ่มีปลาไปหาหน่อไม้
อื ม อืมอืม หน่อไม้ยังหน่อไม้บงบ่
โดย
คันหน่อไม้บงนี่บ่เสี่ยงกินได้อยู่ คันหน่อไม้บงนะ
โดย
ตอนที่แรกว่ากินบ่ได้เลยไปศึกษามาถามกับเจ้าว่าพอกินได้อยู่ไม้หน่อไม้ดงบ่ได้คลำ <laughs> แต่ว่าเข้าก็เช้าขึ้นแล้วไข้ขึ้นนี้นะจังน้อย เอ้ยเนาะ อืม เมื่อสามมื้อกินฮอดบ่
โดย
โอ้ยตัวบ่จักลอกอันนี้เนาะ
บ่ บ่ได้ตัว
ฮะ แท้บ่
โดย
<laughs>
คิดฮอด
เอาเอาเอามื้อนี้เนาะกลับขึ้นมารอบนี้เฮาติดตามเบิ่งเวียกงานนำกันอีกเนาะ
น่ะอุ้ยน่ารักแก่ๆเอ้ย
เอ้ยพูดเอา
สบายดี
<laughs> เอาลูกอะ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจ
มาพักกันกินนี่นี่ก็ได้เราบ่เป็นหยังดอกปอกมันนั่นน่ะมันมันละลายได้อยู่มันเป็นฝุ่ยบ่มัน
โดย
โดย
บ่คืออันน่ะอัน อ่าขนมหรอก ต้องกินเบิ่ง
สิเอาฟืน
อืม
โดย
อืมตัดฟืนเนาะได้นี่ได้บ่ได้นี่ชุมเจ้าซีนเอานี่
โดย
ซีนเอาเฮ็ดพอได้จุเนาะ
มื้ออื่นไปเสียหญ้าอีก
มื้ออื่นก็ไปอีกบ่
โดย
โอ้เอาลองกินเบิ่งอยู่ฮะ
ประมาณสิบสองโมงก็ไปเมื่อไปไปเอาพื้นอีก
เออไปแต่จักโมงมื้ออื่น
ไปแต่หกโมง
ไปแต่หกโมง
โดย
ตื่นแต่จักโมงนี่ ห้าโมงบ่
ตื่นแต่ห้า
ป้ามตื่นแต่เช้าแต่เช้าดีดอกอันนี้เนาะ
ขี่รถอีห้างนี่
เอ่อเฮารถหากำลังสินอน
โดย
เอ
มีบ่าวจัน
อ
ซื้อซอยเฮาตัวนั้นเด้
หมกบวกบ่จันซื้อ
อืมแม่นเห็นแล้วซื้อมาอยู่ อ่าดีแล้วดีแล้วปลูกห้างติดจากนั่นอยู่แล้วว่าถึงหูเฮือนเนาะ
โดยมื้ออื่นก็ปลูกมะคุงอีก
อืมปลูกหยังแน่ใส่อยู่ลุ่มพุ่นลูกมีหยังแน่
มักนาว
มักนาว
โดย ตัวนี้
ข่าบ่ เออปีนี้ได้ใส่หัวตะไคร้เฮาติดแล้วบ่ลูก
โดย ติดแล้ว
โดย
ติดอยู่บ่
โดย
โดย
อืมเอาดูแลน้ำพดเบิ่งเด้อมันขึ้นมานี่โอ้ยงามได้นี่ อืม คันว่า
แล้วเบาแล้วเราเฮ็ดเวียกแล้วเบาบ่
แม่ลูกแล้วเลย แล้วเรียบร้อยเลย
ยังบ่แล้วเราไปซอย
ลำนาบ่
โดย
ลำนายังบ่ทันได้แล้วเลยยังว่านก้าอยู่
เขาอยากไปซอย
<laughs> ลำเป็นอยู่บ่
เฮามีก็เป็นคือกัน
เออ <laughs> อ่าอยู่ไกลใช่ไหมพี่น้องอยู่ซิโนบ่
เซโนก็อยากไป
ซิโนก็อยากไป
โดย
ไปซิโนกินปิ้งไก่ใหญ่เลยแล้วเนาะ
โดย ไปเลยอยากกินปิ้งไก่
เออห่านพ่อเลยบ่ได้ซื้อปิ้งไก่มาฝากซ้ำเนาะ เออยังยังบ่ทันได้ลำซ้ำลำนานะกล้าหากะว่าน เพราะว่าว่านเอาปักดุ่มแบบนี้แหละแล้วฝนตกห้ำเนี่ยเข่ามันเน่ามันบ่ออกมันเปื่อย
มาต้น
จะได้ปลูกดำเอาไม้บัดนี้
เอาไหนมวย
มื้อนี้วันยังดุมื้อนี้
วันศุกร์
วันศุกร์
โดย
วันศุกร์หวยออกได้นี่เนาะ
วันเสาร์ก็พักวันอาทิตย์ก็พักผ่อน
อืม เอาเอาเนาะ หรือว่าเวียงงานปั๊บหน้าดินเฮานี่ ทางโซนลุ่มเพิ่นได้สรุปบ่ได้ปั๊บบ่
ก็ปรับคือกัน
หรือว่าได้แต่บ่
เมื่อยต้องพักผ่อนก่อน
เมื่อย
โดย
เมื่อยเป็นอยู่บ่
เมื่อยเสียหญ้า
เมื่อยเสียหญ้า
โดย
อันไปน้ำกันบ่เลยบ่มื้อนี้กะ
โดย เส้นทางก็ยากไปขี่รถ
เมื่อวานก็ไปน้ำกัน
อืมยังลายอยู่บ่เสียหญ้านะ
ยังลายอยู่
ป้า
แล้วว่าอยากเบิ่งบ่ให้เฮาบ่
บ่ไกล
ขี่รถมันบ่ได้ไกลส่ำใด
ขี่รถนี่บ่ไปนี่
โดย
ขี่คันนี้บ่
โดย
โอ้ยสิบ่ลงคลองแค่บ่ ไหวอยู่บ่นี่เปลี่ยนแล้วบ่เบรกคันเร่งยังนะ
เปลี่ยนแล้ว
โซ่มันเด้
โซ่บ่ได้ขาดดอก
อันที่ว่ามันดังแอดแอดตอนนั้นนี่แหละเศร้าหลังนะบ่
เซาแล้ว
เศร้าแล้วบ่
โดยบ่มีรถบ่ได้ขึ้นก็ลงก่อน
ทาง
เออ
ขึ้นภูเด้มันยากทาง
อ๋อขึ้นภูนี่ย่านเบรกบ่อยู่ได้เนาะไหลมาโดยแฮงได้นี่เนาะ
ยัดเบรก
เออ
ขึ้นภูก็ลงก่อนไปก็ยานไปลงก่อนเด้
เนาะ เพราะคันมันบ่ไกลก็ใครแน่เนาะอยากไปเบิ่งอยู่
โดยไปเบิ่งเขาหอยงามคือ
ไป
เขา
เออ
น้องน้ำ
ไปเบิ่งอยู่หม่องชมเจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนั่นแหละ
ไปเบิ่งหมกแตก
เป็นนะบ่หมักแตงงามบ่
งามอยู่
โอ้มีหมักแตงหมักมูเนาะ
โดย
มีหลายบ่
โดย
ลายชนิด
ไปปลูกกะลามันมันตาย
โอ้ยปลูกไว้ดีๆเด้อเนาะ
โดยยังก็มีหมดเขาปลูก
เอาไว้ขายเอาไว้กินเด้อบ่เชิงสิมาขอสิเอาแกชะรถกระบะนี่เมื่อขายเด้อ
ยังมันบ่มี
เออเอาให้เป็นหมากแล้วอ่ะ ให้เป็นหมากโลกๆแล้วบ่เชิง มามาขอเอาใช้รถนี่เต็มรถกระบะนี่เมื่อขายอยู่บ้านเด้อ
เขาย่านแต่มันบ่มี
มันมันตาย
เออ
แดดแห้งแต่มันตาย
มืออึก็ปลูกหมด
อืม
ลายเขาปลูก
หมักอึหมักบวบเนาะ
โดย
หมักถั่วเนาะ
โดย
โอ้
เขาปลูกลายเขาปลูก
อื
แต่มันมันตาย
ม อืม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 
เต็มหมดไร่เขาปลูก
ดีแล้วดีแล้วมีแต่รอเบิ่งหมากออกรวกอันออกผลบัดนี้เนาะ
โดย
โอ้ถ้าเป็นหมากบ่มันสิได้กินได้บ่เนาะ เอ้ยเนาะ เอามาบ่เชียงก็บ่ได้เมื่อสามมื้อก็คิดฮอดคือกันได้พี่น้องเบิ่งเรื่องปรับหน้าดินนี่แหละเนาะ อ่าก็ถือว่าโอเคแล้วบัดนี้แล้วก็ทาง อ่า เพิ่มเติมเนี่ยก็ทั้งยอดสมทบก็ยังยังคือเก่าเนาะ ไปย่างไปเบิ่งทั้งพุ่นก่อนไปไปเลาะพอแล้วบ่พื้นน่ะบ่ได้เอาอีกบ่
โดย เอาอีก
มอด
เออเอา
อย่าพักก่อน
อืม คอยอะไรก็จังใช้รถพอได้มือจุเนาะ
สิเอาให้เมื่อ โดย
อืม ไผน่ะน้องออย เอ้าสบายดีลูก โอ้ยมาแต่ถอนอันหญ้าบ่เจ้ากะ
โดย
ไปน้ำกันคือเก่า
โดย
อ่า อ่า แล้วเหรอบ่เจ้า
ยัง
ยังลายอยู่บ่
โดย
โอ้ เจ้าว่าเฮ็ดกว้างบ่จักนาเรานี่เนาะให้เรา
เราก็กวาง
กว้างอยู่บ่
เราก็กวางคือกัน
อื
เราก็อะไร
ม อ่า เอามาเงาะ
เฮาสี่อันที่เฮ็ดเวียกกวงอีหลี
อืมเฮ็ดไร่เนาะปลูกอยู่บ่หมักแตงหมักโมลูก
ปลูกมัน มันตายเป็นไปกัน
ปลูก
มันมันมันตาย
ปลูกแต่มันตาย
โดยมันแดดนี่
เอออากาศมันแดดสิเนาะ
โดย
ก็นำปลามา
ตอนยังบ่แดดหลายอีหลีเฮาปลูก
อืม
เต็มหมดไร่
อืมอืมอืม
ได้
อันอันแยงอันนี้กู้ไว้ให้เราดูก็ดึงไปพุ่นก็ได้ลูก แยงของน้องน้ำบ่
โดย
โดย
อืมให้ประตูเอาเรียเมื่อขังไก่ได้นี่เนาะ
เจาะละออ
<laughs> เออ
อะไรนะแม่ น้ำมันเจาะละกี่ไหนนะ
ก็แพงอยู่ด้วยอันนี้กันเนาะ อ่า อืม
ต่ออัดแรงเลย
ว่าเราย่างไปเบิ่งทางนั้นก่อนก็ได้เนาะ อ่าพี่ก่อน
นี่มะม่วงบ่าวจันที่มาซื้อให้
อืมอ่าดีแล้วเนาะเขาปลูกติดอยู่ในระยะนี้แหละถึงเชื่อเขาปลูกเฮือนกับเขาก็สิอยู่ประมาณเจ้ายืนอยู่นี่แหละ จากเสานี้ก็ยังไปพุทธเนาะ
โดย
ไปเรียน
อ่า
ตัวนั้นคือคือกัน
อืม
เราออนถึง
อืมเอาดูแลเบิ่งดีๆระวังแบ่ได้มากินเด้อ
โดย
โดย
มีหรือว่าแบ่อยู่บ้านนี่
มี
ห่าน
มีอยู่
เบิ่งเด้อแบ่เด้อนี่กินนี่โอ้ยพอแห้งอีกแล้ว
มื้ออื่นอีก
เห็ดเห็ดหากษาให้มันดี
เออ
ยานแวะกิน
เรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
ไปไปพุ่นก่อน <laughs> อันนี้โคกพีเด้อชานี่
ถ่ายหน่อย
มังแงวบ่ ก็มังแงวบ่
บินจี
จี
มักดินจี้
โดย
อ๋อ นึกว่าก็มักมันก็คล้ายๆกันนั่นเนาะ
โดย
หมักบินจี
เออ <laughs> มีแต่ดินแถวลุ่มพี่แหล้วมันยังบ่เพียงเนาะแต่ว่าได้ดินถมเบิดนี่นะโอ้ยคักปานหยังแล้วนี่ดินแล้วนี่
ปีเงียบเวียดแห้ง
เออฮันเด้ข่านี่เอามาแต่ใช้ซะนี่นะ
เอาแต่ผู้
อืมอันนี้แล้วข่านี่แหละบ่เสียงว่านะปลูกหลายๆโลดนี่นะ
โดย
ปลูกใช้นี่จน
ลายดีเด้
เออ
อยู่สวนอยู่ไฮ่เด้
มันเป็นอันธรรมชาติบ่
โดย เมื่อใดระบาวสิเมื่อเฮาสิเอาให้
ป๊อแม่นอยากได้
สบายอยากได้บ่
อยากได้แล้วนี่
ลายอีหลีเด้
เอาให้
อืม
เอาอยู่ส่วน
มัน มันเป็นธรรมชาติเด้อันนี้นะ
โดยมื้อใดสิระบาวสิเมื่อระบาวบอกเฮาไปหาให้
อืมเอาทั้งหัวเอาทั้งหากแล้วเมื่อปลูกโอ้ย
ระบาวบ่มีบ่เฮือนระบาวบ่
บ่มีมันมีอยู่แต่ว่ามันบ่แม่นข่าแบบนี้ มันเป็นข่าบ้านข่าแบบข่าในเมืองน่ะเพิ่นฮ้องอันนี้ข่าดงข่าหยังมันแซ่บ
ลุงโตน้ำ
โดยมันหอม
อ่า แม่นเฮ็ดอยู่ให้กิน
ตัวนี้มันห้อง
เฮ็ดอยู่ให้กินมันก็แซ่บตัวนี้นี่
สิแกงหยังก็ โดย
อืม
ลายอยู่
เอาคันว่าชุมเจ้าไปให้มื้อนก็ขุดมานำก็ได้ ขุดแล้วก็มาปลูกแถวนี้แหละปลูกไว้เรือนเฮือนชุมเจ้านี่แหละ
โดยให้ระบาว แน่
อ่ามาปลูกไว้หลายๆบ่ยากหรอกบัดมันบัดมันติดขึ้นมาแล้วบูดหรอกคนขอนะ หรือว่าชุมเจ้าก็ได้ขายอีกตัวนี้นี่
โดย
อ่าราคาก็ดีอีกนี่
ปลูกอยู่นี่ก็ปลูกหมด
อืม
ใส่มันหลายๆให้มันงาม
นี่โซนหม้องเฮายืนอยู่นี่คันว่านั่นก็เฮ็ด ปลูกข้าวเลยนี่เฮ็ดเป็นแถวเลยนี่
โดย
จักสี่ห้าแถวนี่แถวนี่ ลงคาเบิดเลยนี่โว้ย
เฮาปลูกมะม่วงอยู่นี่ล่ะเอาจันที่ซื้อให้มักนาว
เออ อ่าดูเนาะโอ้ โอ้แล้วนี่เนาะโอ้ยังไข่เขียวแล้วใกล้สิติดแล้วเนาะ
นี่มะม่วงเฮาเองตัวนี้ ตัวนั้นคือกัน
อืม อืมๆปลูกดินบาทไว้แล้วดีแล้วเนาะ อืมได้อยู่ได้กินมีแต่ว่าหาตัดไม้มาเฮ็ดหัวเนาะ
แต่จุด
ติดแล้ว
อืม อืมๆเอาเอาได้เนาะเริ่มติดแล้ว อันนี้ได้ซะมาแต่ไสซะตัวนี้
เป่าจัน
โอ้มีหมากนำอันนี้เนาะ
โดย
เออ
เป็นหาเป็นหาต้นที่เขาซื้อให้
จักหน่อยก็ได้กินแน่นี่เนาะ
โดย
โอ้ อันลักมันบ่ค่อยบ่ลูกไปบายเบิ่งอยู่หั่น
บ่
แน่นอยู่บ่ คันมันรวมแล้วเอาขุดขี้ดินมาใส่
โดย
มันสิล่มได้ ค่อยอยู่บ่
บ่
ฮะ ค่อยอยู่เด้เนาะเอาดินมาใส่อีกไปยัง มีเสียมอยู่บ่ซุมเจ้าเสียมมาอยู่บ่
เอาเสียมมา
อืม น้องคายไปเอาเสียมมาให้ลูกไป
เอ้าคือดอกไม้นี่ดอกเด้
นี่ขุดขี้ดินใส่นี่จักหน่อยนี่เพราะว่ามันบ่แม่นดินอันปูนเด้
โดย
เดี๋ยวมันสิอันนี้ เฮาขุดใส่จักหน่อยเนาะเพราะว่าเฮายังบ่ทันได้ยับอีกน้องน้ำขุดมื้อนั้นแหละ อ่าเนาะเนาะ คือว่าผลฟ้าผลก็หากระตกเนาะหากระยุด
โดย งามอีหลีเบิ่ง
อืม
ให้น้องน้ำ
ได้อยู่สิบสอบ
เฮาคือกันงามคือซำนี้คือกันให้
อืม งามบ่เจ้ากะ
โดยซำนี้คือกัน
โอ้ได้ข้าวหลายได้นี่เนาะ
โดย
ได้จักสอบปีหนึ่ง
เฮาบ่ฮู้คือกันเฮาบ่ได้นับ
อันปีที่แล้วนี่ได้จักสอบสรุปข้าวให้เจ้านี่เนาะอันคุดใช้แล้วลูก
เฮาบ่ฮู้
จนเลยแหละ
เฮาบ่ได้นับ
เอ้ย
อืมฮอดบ่ซาวสอบ
ฮอดอยู่
ฮอดบ่
โดยมันหลายคนกินมันห้มดเด้
โอ
แหละ
เออ
ทางไกลแน่กิน
มันแหละไหม
นี่ขุดแถวพุ่นก็ได้ลูกเอาใส่รถ
เป็ด
ก็ตะบัด
ขุดใส่แล้วก็ตีนเหยียบลง
แต่กี่ลม
ไง
เออเลย
<laughs> เออเอาให้อีดอกนี่ครับ
ประมาณได้กวงซำนี้เด้
กว้างซ้ำนี่บ่
โดย
ให้เจ้าหาได้
โดย
อ๋อ
มันขึ้นภูมันยากเด้
ชนน้องงามนี่ ยานมันบ่เกิด
อืม
ยันเขามันตายหมดกวงซำนี้
<laughs> อืม เอาเอาเนาะ
ยานมันบ่งามเขา
เฮาเฮ็ดซอยพ่อแม่ตลอดเอ
บุกตลอดเนาะ
สองคนพ่อแม่บ่ได้ดอกซำนี้ของ
อืม สอบพ่อแม่ก็เลยเลยกว้างนี่เนาะ
โดย
โอ
เฮ็ดเวียกงาน้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตลอดซอยพ่อแม่ตลอด
เฮ็ดคู่มือ
บ่เมื่อยบ่
เมื่อยคือกันบ่ได้เมื่อยส่ำใดเฮ็ดบ่เฮ็ดเรือนตัวเองเด้
อื
เฮ็ดเรือนไผก็คือกัน
ม
รับจ้างเขาก็คือกันเฮ็ดแบบนี้คือกันเด้คือเรือนตัวเอง
เฮาเฮ็ดรับจ้างคนอื่นเฮาก็เฮ็ดคือเฮ็ดของของอันน่ะเฮือนชานเฮานี่แหละเนาะ
โดย
โดย
โอ้
หามือเฮ็ดหามือมือเดียวก็พักผ่อน
อืม <coughs> บ่แม่นว่าบางเทื่อคนจ้างไปเบิดเฮ็ดบ่นอมบ่แนมก็บ่คักแหล้วเนาะ
โดย
อ่าเพิ่นจ้าง
มันจะคนหายแหละ
เพิ่นฮ้ายได้เนาะ
ดู
โดย
เฮ็ดคือของเอง
เฮ็ดคือของเขาเองเฮ็ดคือกันเด้ของตัวเองคือของคนอื่น
อืม อืมเอาเหยียบลงลูกเหยียบลงแน่นๆรถ ได้แล้วห่างบ้านนี่
ม่วนอีหลีไปเสียหญ้า
แต่มันงามเข้าก็ม่วน มันบ่งาม
ที่สวนมาเต็มมีแต่ของกินม่วนอีหลีเฮ็ด
อืม เสียหญ้าแล้วก็กินหมักแตงไปนำเนาะโอ
ดู
โดยมักแตง้มักแตงยังบ่ได้เกิด
มักแตงมันกำลังขี้ยักใหญ่
อืม อืมอืม อ่ะมาเบิ่งหลุมตัวนี้บัดนี้เอาขุดใส่อีกก็ได้เอาตัวนี้ ตัวนี้ช่วงสินักแต่อยู่ตัวนี้
ตอนนั้นเบื่อเนาะ
อืม
เออ
เบื่อเบื่อเบื่อก้มเป็นทลากันเก
เอออ่ะยังเน้นอยู่ตัวนี้นี่แต่เอาขุดใส่ก่อนเนาะ อ่า เจ้ามาแต่ให้มาแต่จังโมงสามมื้อนุ
มื้อบาทที่สิบสอง
ประมาณเที่ยงบ่
โดยเอาพื้นก่อนสิเมือ
อืมมาก็ประมาณเที่ยงเนาะ
โดยเส้นทางเป็นแบบนี้เด้เส้นทางเราไปมันยาก
ทางแบบสิบ่
โดย
ทางไปให้นะ
โดย
โดยแบบนี้เลย
มือก็ล่มมือก็บ่ได้ล่ม
เมื่อบันก็กว่านี้
ย่างไปสิบ่แม่นล่มเสื้อผ้านี่เปื้อนหมดบ่
โดย
โอ้
มันเทือกก็ยากกว่านี้อีก
หมดแดะนี่เนาะ
ลมก็ขึ้นอีก
อืม
ลมก็ไปอีก
อืม
ขึ้นภูก็กว่านี้อีกภู
เจอมัน
มันยากอะไร
อืมอืม
บ่บ่มีดินเฮ็ดต้องเฮ็ดอีหลี
แม่นแล้ว
บ่ได้เฮ็ดบ่มีข้าวกิน
เจอมัม
ต้องเฮ็ดบ่มีข้าวกินคือหมู่
อืม เฮ็ดแล้วก็ขยันเนาะ
โดย
อืมดีแล้วทางน้องอ้อยนี่ก็ไปซุมื้อบ่เจ้าก็ลูก
ไปซุมื้อ
ป๊า
บางเทื่อก็เอาน้องคือกัน
โธ่ อ๋อสลับหมุนเวียนซอยกันเนาะ
โดยบางเทื่อก็เฮ็ดเวียกบางเทื่อก็เอาน้อง
เออ
บ่ได้ไปสอนอีกช่วงนี้
เมื่อยเมื่อยไปเสียหญ้าแล้วเอาน้องอีก
อืม ช่วงนี้บ่ได้ไปสอนช่วงนี้เนาะยุติก่อน
โดย บ่ไปเสียหญ้ามีไปหาหน่อไม้
อืม
เอาไว้จ้ะ
โดยโดย เออเอาอะไรเนาะ อันหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเด้อบ่ซุมเจ้า
หนึ่งแล้ว
นึ่งแล้ว
หนึ่งเลย
โดย
หนึ่งไวแท้
โดย เขากินข้าวเย็น
ไป
มันมันสิบ่แข็งบ่หนึ่งแต่เว้นแท้
บ่
แต่เป็นแท้หมดแล้วเขากินข้าวเย็นเนี่ย
หมดข้าว
อืม
แล้วก็นึ่งอีก
อืม ฮ่าเนาะ เอาเอาจังซี่ก็ได้บัดนี้เนาะเดี๋ยวอัน มือเฮือนพุ่นก็ได้เนาะ
โดย
โดย
เมื่อพุ่นก็ได้บ่เสียเงินซื้อหมากนั่นมาให้พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน
โดย
แต่ว่าสิมีหม้องลงหรือบ่ได้นี่ <laughs> เออเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางพุ่นนำแน่เนาะ
โดย
โดย
อ่า ป้าซะเนาะเดี๋ยวเวียกตัวนี้นี่มีแต่ว่า ฟังเบิ่งเขาเจ้าถ้าเฮ็ดเสาแล้วเลยจังมามาส่งเนาะเดี๋ยวไปเชียงสิไปถามเบิ่งเขาเจ้าเสาตีนเฮือนนั่นแหละถ้าว่าแล้วเฮาจังมาเบิ่งนำกันอีกบัดนี้เนาะเอาลงหม้องใดเนาะ
โดย โดย
อ่า
มื้อใดล่ะบ่าว
เบิ่งก่อนยังบ่ทันได้ถามครับ
โดย
<laughs> เออฟังเบิ่งก่อนเนาะ โอ้ยบ่แม่นฝนสิตกอีกบ่จักอันนี้เนาะ
โดย
เออ
เอาเอาเอา
เอาเอาโอเคสลูกเดี๋ยวมาต่อกันอยู่เฮือนพุ่นเนาะ
โดย
โดย
เออเอาสบายดีทั้งพี่น้องก่อนเนาะ
สบายดี
สวัสดีทาง เอฟ ซี ทางผู้ใหญ่ใจดีทางพลบ่าวให้โชคดีมีแฮงดีเด้อให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพแข็งแรงไปสิ่งใดมีแต่โชคดี ให้อายุยืนยืนนอนได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนเงินล้านเฮ็ดสิ่งใดให้มีเฮ็ดสิ่งใดให้สำเร็จขอบใจเด้อทางทีมงานเด้อ
อืมอ้าวเนาะ โอ้เก่งๆพี่น้อยเนาะทางน้องน้องไม้น้องทายแล้วก็น้องอ้อยนี่เคยเคยเบิ่งโทรศัพท์อยู่บ่
บ่เคย
เบิ่งในเคยเห็นคลิปเจ้าของอยู่บ่
บ่เคย
บ่เคย
บ่เคยเห็นคลิปเจ้าของเลย
โดยมีแต่เบิ่งโทรศัพท์คนอื่น
อืมแต่ว่าโทรศัพท์ของชุมเจ้าเนี่ยบ่ได้มีเนาะ
โดย
โดย
อืมบ่ได้มีใช้พี่น้อง
บ่ได้มีแล้วบ่เป็นหยังดอก
อืมเนาะ
ได้เฮือนกว่า
มีแต่เฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียกสู่อย่างเดียวเนาะ
โดย
โดย
อ๋อ
มีแต่เฮ็ดเวียกอยากได้ข้าวกิน
เฮ็ดเวียกก็ม่วนคือกัน
มีแต่อยากได้ข้าวกินแล้วก็ดีใจแล้ว
มีข้าวกินมีเฮือนอยู่มีดินอยู่ก็ดีใจแล้ว
อืมดีดีดีเนาะ
บ่บ่ได้ดอกโทรศัพท์แต่บ่มีเงิน
เออ โดยโดยโดยเอาเอาแหละเนาะจังว่ากันเนาะป้าบัดนี้เฮาเมื่อพุ่นแหละเนาะเมื่อต่อกันอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย อ่าจังว่ากันเนาะพอดี อ่ามาเบิ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ยมาพูดมาคุยแจ้งทางน้องเพิ่นแล้วก็พูดคุยนํกันเนาะเบิ่งความน่าฮักของทางน้องๆเพิ่นความขยัน อ่าบ่ได้หยุดบ่ได้อยู่ได้เซาพี่น้องไปเสียหญ้ามันเสียให้ อ่าซุมื้อเนาะหักกะมา อ่าเอาเนาะเฮาก็สิได้ติดตามเบิ่งนํกันยาวๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้อีกคือเก่าคือเดิมเคสของทางน้องไม้น้องทายเนาะถ้าขาดพี่ขาดน้องขาดอ่า เอฟ ซี แล้วก็ทางผู้ใหญ่ใจบุญนี่ก็เนาะทางทีมงานเฮานี่หรือว่าทางหมู่เสียงนี่ก็ โอ้ยพี่น้องเนาะก็ถือว่า อ่าถ้าเป็นลมก็แบบลมแบบ อยากล่มได้พี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นก็อยากฝากพี่ฝากน้อง เอฟ ซี เฮาดึง อ่าประคับประคองนํกันเนาะพี่น้องเนาะให้ทางน้องเพิ่น อ่าความฝันให้เป็นจริงเนาะพี่น้องเนาะสิ่งที่เฮาติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่ามีแต่ว่าก็พบพ้อกันในคลิปหน้าบ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดี
บ่แย่หน่วยอยู่